สวัสดีทุกคนนะครับคณิตศาสตร์ป .5 2.11 นะครับการหารทศนิยมโดยการหารยาวนะครับยาวอีกแล้วนะครับนะมาดูกันนะครับข้อแรกนะ 6.3 หาร 5 นะครับ 6.3 หาร 5 เนาะนะครับตั้ง 5 ขึ้นมาอย่างนี้นะแล้วก็ 6.3 นะครับมาดูกันว่าวันนี้จะให้ทำอะไรนะครับอันดับแรกก็หารก่อนตามปกติเลยนะครับ5 1 5ลบกันนะครับ6ลบ5เหลือ1เนาะชัก3ลงมานะครับต่อไป5 2 10นะครับ5 2 10เนาะนะครับ5 2 10ได้ 1.0 นะครับนะเหลือ 0.3 นะครับทีนี้เอ้ยมันเหลือเศษปกติการหารเนี่ยเหลือเศษมันก็จบแล้วนะครับทีนี้เนี่ยอันนี้ต้องเติม0ต่อนะครับมันหารต่อได้นะครับชัก0ลงมา5 6 30อย่างนี้เลยนะครับนะ กลายเป็น 0.30 แล้วก็ลบกันมันก็จะหายไปเลยนะครับนะลบกันหายนะครับเหลือคำตอบข้างบนนะ เหลือคำตอบข้างบนนะครับ 1.26 เรียบร้อยข้อที่1นะครับนะ อ่านข้อที่2นะครับ 5.15 หาร 2นะครับตรงนี้2นะหารด้วย 5.15 นะครับ2 2 4นะครับลบกันเหลือ1นะครับชัก1ลงมา2 5 10นะครับ2 5 10นะเป็น 1.0 ตรงนี้นะครับลบกันเหลือ 0.1 ชัก5ลงมา2 7 14นะครับ2 7 14 0.14 นะครับลบกันเหลือ 0.01 ชัก0ลงมา2 5 10เหมือนเดิมเลยนะครับ2 5 10เนาะนะครับ 0.010 ลบกันเหลือ0เรียบร้อยนะครับตรงนี้เนาะนะฮะคำตอบก็อยู่ข้างบนนะครับคำตอบอยู่ข้างบนนะครับเราก็ตอบตามข้างบนเลยนะครับว่าตอบ 2.575 เรียบร้อยนะครับข้อที่2นะอ่ะต่อข้อที่3นะครับ 0.15 หาร 6 นะครับตั้ง6ข้างนอก 0.15 อยู่ข้างในนะครับ6คูณ0ได้0อันนี้ได้0ต่อนะครับ โอเคไหมไม่0ตรงนี้นะชัก1ลงมานะครับ6 2 12นะเติม2ตรงนี้นะครับขีดเส้นใต้ก่อน1เส้นนะครับนะ15ลบ12เหลือ3อ่ะตรงนี้ก็กลายเป็น 0.03 เนาะนะครับชัก0ลงมา6 5 30นะครับกลายเป็น 0.030 คือมันต้องมีการเติม0ด้วยเนาะนะครับมันจะได้ลบกันได้นะครับ หายเกลี้ยงคำตอบอยู่ข้างบนนะครับตอบ 0.025 โอเคนะข้อ3นะครับ 0.025 นะนะฮะ อ่ะต่อไปข้อต่อไป 7.8 หาร 4 นะครับ 4 นะหารด้วย 7.8414 นะครับลบกันเหลือ7ลบ4เหลือ3นะครับชัก8ลงมา4 9 36นะครับ 3.6 โอเคนะลบกันเหลือ 0.2 ชัก0ลงมา4 5 20นะครับเป็น 0.20 นะครับลบกันหายเกลี้ยงนะครับหายแล้วคำตอบอยู่ข้างบน 1.95 เอามาตอบนะครับ 1.95 เรียบร้อยนะจ๊ะโอเคไหม นะครับนะข้อต่อไปนะนักเรียนนะ 28.4 หาร 8 นะครับตั้ง 8 ข้างนอก 28.4 อยู่ข้างใน 8 3 24 นะครับลบกันนะเหลือ 4 ชัก 4 ลงมา 8 5 40 ลบกันเหลือ 0.4 นะครับ ชัก 0 ลงมา 8 5 40 นะครับลบกันหายเกลี้ยงเหลือ 0 ตัวเดียวนะครับโอเคนะคำตอบก็อยู่แค่ 3.55 ตอบข้างบนนะครับนะตอบ 3.55 โอเคไหม นะครับนะอ่ะข้อที่ 6 นะครับ 1.35 หาร 10 โอ้ง่ายเลยตัวนี้นะครับง่ายมากเลยนะครับ 1.35 อยู่ข้างในสเต็ปเดิมๆนะครับ ไม่ลง 10 1 10 นะครับ 1.0 ลบกันเหลือ 0.3 ชัก 5 ลงมา 13 30 นะครับ 0.3 ลบกันเหลือ 0.05 ชัก 0 ลงมา 15 50 นะครับนะ 15 50 เหลือ 0 โอเคไหมตอบ 0.135 เรียบร้อยข้อที่ 6 นะครับอ่ะข้อที่ 7 9.1 หาร 100 เอา 100 อยู่ข้างนอก 9.1 อยู่ข้างในนะครับนะคือจะเห็นว่ามันไม่ลงนะโอเคไหมนะครับเราต้องทำยังไงเติม0ก่อนนะครับเติม0ก่อนนะเติม0เพิ่มไปถึงตัวนะครับ ตรงนี้ไม่ลงนะช่างมันนะครับ100คูณ9ต้อง900นะครับนะ9ต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับนะกลายเป็น 9.00 นะครับลบกันเนี่ยเหลืออะไรนะครับเหลือแค่ 0.10 มันไม่พอนะครับ100คูณ10ไม่พอนะครับต้อง100คูณ1ได้100นะครับนะอ่ะเติม1เข้าไปนะครับ อ่ะมันจะได้เป็น 0.100 นะครับมันจะได้หายกันไปเกลี้ยงๆนะครับลบกันหายหมดยังหายแล้วนะครับคำตอบอยู่ข้างบนนะ 0.091 นะครับ อ่ะตอบนะครับตอบ 0.091 เรียบร้อยข้อที่นี้นะครับข้อสุดท้ายนะครับ 45.6 หาร 30 นะครับ เอา 30 อยู่ข้างนอก 45.6 อยู่ข้างในนะครับ 30 1 30 นะครับ ลบกันเหลือ 15 ชัก 6 ลงมา 35 ตรงนี้เราจะได้เป็น 150 นะครับนะลบกันนะครับ ลบกันจะเหลือ 0.6 ชัก 0 ลงมา 32 60 นะครับ 0.60 ลบกันหายเกลี้ยง หมดแล้วหมดสิ้น ชีวิตนี้ตอบแค่นี้ตอบ 1.52 โอเคไหมเรียบร้อยนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ